สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Review กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับราค n b บอลทั้งหลายนะครับถ้าพูดถึงตัวละครในเรื่องราคุนบอลที่มันเยอะแยะมากมายมหาศาลเลย แต่มันมีตัวละครในตำนานบางตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นมีในตำนานเลยว่าพี่แกนะครับถูกลืมเลือนไปในเรื่องราคณบอลนะครับแน่นอนแหละว่ามันมีเยอะมากๆเลยหรือบางคนนะครับก็เคยมีบทบาทแบบเยอะมากๆเลยแต่ในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าบทบาทแทบไม่มีเลยผมเลยจะมานำเสนอแล้วครับว่า1ิตัวละครนะครับที่ถูกลืมเลือนไปในเรื่องราคนบอลจะมีตัวละครไหนบ้างแล้วท้ายคลิปมีอธิบายด้วยนะว่าทําไมเนี่ยถึงเลือกตัวละครเหล่านี้มางั้นเดี๋ยวเราไปรับชมให้จบกันเลยเริ่มที่ตัวละครตัวแรกรันจิ สาวสวยโคตรอึมสเปคผู้เท่าเต่าถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนที่ถูกลืมจนกลายเป็นตำนานมากที่สุดแล้วในเรื่องดราก้อนบอลก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละครอย่างรันจิอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าหลายตัวหลายคนคงจะคลับคล้ายคลับคลาสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นอย่างมากตัวละครอย่างรันจิเพราะตลอดช่วงดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับรันจิเนี่ยมีบทบาทมาโดยตลอดเลยโดยเธอเนี่ยมี2บุคลิกด้วยกันบุคลิกแรกของเธอเนะครับเป็นสาวผมสีน้ําเงินนะครับเรียกได้ว่าสาวน่ารักแสนสวยเลยแต่เมื่อ เธอฮัดชิ้วหนึ่งทีนะครับหรือจามนั่นแหละเธอนะครับจะเปลี่ยนเป็นอีกบุคลิกหนึ่งจะกลายเป็นสาวเอาห้าวพร้อมที่ยิงทุกคนและเป็นจอมจนสาวผมสีเหลืองซึ่งเรียกได้ว่า2บุคลิกนี้นะครับเป็นอะไรที่มันต่างกันสุดขั้วเลยแต่คุณรู้หรือไม่ล่ะครับว่าพอเข้าสู่ dragon one แ Z t แล้วอาจารย์ทุรยามานะครับดันลืมวาดนะครับตัวละครรันจิไปนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับอาจารย์แกจึงให้เหตุผลไปแหละครับว่าการที่รันจิไม่อยู่เนี่ยเป็นเพราะว่ารันจิเนี่ยไปออกตามหารักแท้ของเธอซึ่งเธอแอบชอบเท งอยู่แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับรันจิก็แทบไม่ปรากฏตัวขึ้นเลยในดราคุนวอนแซตนะครับแต่ก็จะมีปรากฏตัวอยู่ครั้งหนึ่งนะในช่วงตอนท,ท้ายๆนะครับตอนภาคของจอมานบูที่โกคูนะครับขอให้ทุกคนบนโลกนี้ชูมือขึ้นและมุน มุนอันนี้หยอกหยอกไม่ได้ชูมือขึ้นและหมุนๆน,นะคือโกคูเนี่ยทุกคนชูมือเพื่อส่งพลังนะครับเพื่อจะได้บอลกิงกิในการจัดการจอมานบูซึ่งถ้าใครเห็นนะครับก็จะมีรัยจีออกมานิดหนึ่งนะครับและตอนนั้นเธอเนี่ยก็มีอายุมากแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเธอก็จะดูแก่ขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างรันจิมาต่อที่ตัวละครที่2ท่านคารินแมวเหมียวสุดน่ารักที่มีต้นแบบมาจากแมวของอาจารย์ทเรียมาอาจารย์ทเรียมาผู้วาดราคอนบอลเนี่ยชอบแมวมากๆเลยจึงทําการนะครับสรรสร้างตัวละครอย่าง ท่านคารินให้มันเหมือนแมวมากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้โดยในช่วงแรกๆนะครับที่มีการปรากฏตัวขึ้น yeah. ของท่านคารินเรียกได้ว่ามีบทบาทเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับทำให้โกคูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับบวกท่านคารินนะครับยังให้น้ําอมฤตนะครับแก่โกคูอีกด้วยนะครับเมื่อโกคูได้ดื่มน้ําอมฤตไปแล้วเขาจึงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถปลดล็อกพลังตัวเองจนสามารถแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้อย่างที่เราเห็นนะครับในช่วงต้นๆของราคอน n อนแซดเลยและพอหลัง จากนั้นนะครับเมื่อเข้าสู่ดรากุนบอลแซดแล้วก็ดรากุนบอลซูเปอร์ท่านคารินไม่มีบทบาทเลยนะครับในการแนะนำนะครับหรือทําให้โกคูในแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีเพียงบทบาทอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นคนปลูกถั่วซึ่งถั่วที่ว่าเนี่ยก็คือถั่วเซียนนะครับที่สามารถรักษาและก็ฟื้นฟูพลังได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาปลูกมาแต่ละทีนะครับก็มักจะโดนพวกโกคูนะครับสอยนาไปใช้ตลอดและบทบาทของพี่แกนะครับก็เลือนหายไปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ถูกลืมไปเลยก็ว่าได้ มาต่อที่ตัวละครที่3ยาจิโรเบตัวละครที่ถูกเปิดตัวมาเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งของพี่แกเนี่ยมันเวอร์าวังอลังการัซนเหลือเกินเป็นตัวละครนะครับที่รูปร่างหน้าตาของพี่แกเนี่ยไม่น่าจะจัดอยู่ในหมวดของการ์ตูนเรื่องราคอนบอลได้เลยนะครับโดยพี่แกนะครับมีความเป็นซามูไรที่สูงมากๆเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าความแข็งแกร่งของพี่แกและบทบาทของพี่แกในช่วงแรกๆมันเยอะมากๆเลยยิ่งในช่วงต้นราคอนบอลแซดนะครับยาจิโรเบเป็นคนตัดหางนะครับของเบจิต้าที่เป็น ลิงยักษ์เรียกได้ว่าบทบาทโคตรสาคัญเลยและหลังจากนั้นนะครับบทบาทของยาจิโรเบ้ก็ค่อยๆหายไปและก็ถูกทุกคนนะครับลืมเลือนไปเลยก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าการตัดบทบาทของยาจิโรเบ้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือตอนนี้นะครับก็ให้ยาจิโรเบ้ไปอยู่กับท่านคารินนะครับแล้วก็ไม่มีการนะครับที่จะไปแวะเวียนตรงนั้นสักเท่าไหร่นะครับนอกจากการไปเอาถั่วเซียนจึงทําให้นะครับยาจิโรเบ้พี่อ้วนสุดแสนน่ารักนะครับก็แทบไม่มีบทบาทเลยนะครับในช่วงรักก้นบอลซุปเปอร์เนี่ยตอนชีฟฟิเซอร์นะครับมาบุกโลกนะ โรเบ้ be, ไม่ปรากฏตัวทุกคนได้เห็นเลยแม้แต่น้อยนิดและอนาคตก็ดูทีท่านะครับว่าตัวละครตัวนี้ก็จะถูกลืมเลือนขึ้นไปเรื่อยๆเ,เลย มาต่อที่ตัวละครที่4แม่เท่าหมอดูจริงๆแล้วตัวละครจากแม่เท่าหมอดูก็ค่อนข้างลิมิเต็ดอิดิชันอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าป้าแกเนี่ยไม่ใช่แบบว่าจะมาเยอะเลยนะครับแต่ละภาคเพราะแต่ละภาคเนี่ยป้าแกจะออกมานิดเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่านิดเดียวจริงๆอย่างช่วงรากข้นบอรตอนต้น,นๆนะครับโอเคแหละมันจะมีภาคนะครับที่เป็นของแม่เท่าเลยเฉพาะแต่ในรักขนบอรแซนดนะครับแม่เท่าหมอดูเนี่ยก็แทบไม่ออกมาเลยซึ่งจะออกมาที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับตอนที่ว่าพาโกคูเนี่ยมาที่โลกนะครับได้1วันในตอนนั้นแล้วก็หาย ไปเลยนะครับสำหรับแม่เท่าหมอดูและแม่เท่าหมอดูนะครับก็กลับมาทีในดราคอนบอลซูเปอร์นะครับเป็นคนให้ชีวิตของฟรีเซอร์1วันนะครับเพื่อมาศึกประชันพลังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้จริงๆมันสามารถผลักดันนะครับให้มีบทบาทมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มันบทบาทน้อยมากๆเลยนะครับจนเหมือนว่าทามทุเรียนมาเนี่ยแทบจะลืมตัวละครตัวนี้ไปแล้วก็ว่าได้มาต่อที่ตัวละครที่5หมายเลข8เป็นมนุษย์ดัดแปลงตัวแรกที่ปรากฏขึ้นในเรื่องดราก้อนบอลหรือที่โก มักจะเรียกเลยว่าฮัตจังนั่นแหละครับโดยหมายเลข8ก่อนหน้านี้เขาก็ศัยอยู่ในกองทัพเรดดิปบอลนะครับจนโกคูเนี่ยไปจัดการกองทัพเรดดิปบอลนะครับแล้วก็หมายเลข8เนี่ยก็ได้ช่วยเหลือโกคูด้วยและในภายหลังนะครับหมายเลข8เนี่ยก็ไปอาศัยนะครับอยู่กับเด็กผู้หญิงนะครับชื่อโโนนะครับในหมู่บ้านนะครับที่ว่าโกคูเนี่ยไปช่วยเขาในตอนนั้นนะครับและในปัจจุบันหมายเลข8ก็ไม่มีบทบาทเลยและแทบนะครับที่เราจะไม่เห็นเขาในปรากฏตัวเลยในเรื่องราคอนบอลเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกลืม ไปในเรื่องดราก้อนบอล มาต่อที่ตัวละครที่6กยำฉ้ายำช้าเนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครนะครับที่ในตอนแรกๆราคุณบอลเขามีบทบาทมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครนะครับที่เปิดตัวมาแรกๆและดูเหมือนว่าจะมีทีท่าจะมีบทหนที่ดีมากๆเลยแต่ในปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแก๊กชั้นดีเลยนะครับในเรื่องราคุณบอลเลยพี่แกนะครับนานๆออกมาทีแล้วถ้าพี่แกออกมาสักทีหนึ่งนะครับพี่แกนะครับก็ไม่ทําอะไรเป็นโลเป็นภายนะครับเป็นตัวแทนของความห่วยแตกซึ่งถ้าเทียบบทบาทเขาในช่วงแรกๆนะครับเขาเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ช่วยปกป้องโลกนะครับและในปัจจุบันนี้พี่แกนะครับแค่จะเป็นตัวแทนนะครับของจักรวาลที่7ไปต่อสู้ในศึกประชันพลังที่ดูแลกันว่าโกคูยังไม่เลือกตัวยำฉาไปเลยเอาผู้เท่าเต่านะครับที่แกจไม่รู้จะแกยังไงแล้วนะครับพลังก็น้อยกว่ายำฉาซะด้วยนะครับแต่เลือกเอาไปโดยเขาก็ให้เหตุผลไปแล้วครับว่าการที่เลือกผู้เท่าเต่าไปในตอนนั้นเป็นเพราะว่าผู้เท่าเต่ามีความเก่าเกมมากกว่าเหมาะสมนะครับในการต่อสู้ในศึกประชันพลังมากกว่านะครับแล้วคิดดูแลกันว่าในตอนที่ว่าบูเนี่ยหลับไปนะครับ โกคูยังไม่คิดจะเอายำชาไปเลยนะครับเลือกไปเอาฟรีเซอร์นะครับตัวร้ายตลอดการมาแทนจึงนับได้ว่ายำชาเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่บทบาทของเขาเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับในเรื่องราก้อนบอลมาต่อที่ตัวละครที่7ท่านไคโอ สำหรับท่านไคโอเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มีบทบาทแล้วก็สําคัญมากๆในเรื่องดราคอนบอลภาคแซนะครับเพราะว่าพี่แกนะครับเป็นคนสอนพลังต่างๆให้กับโกคูไม่ว่าจะเป็นหมัดไคโอเคนเอยหรือว่าบอลเกงกีนะครับแต่เราสังเกตได้เลยแหละครับว่าในดราคอนบอลซูเปอร์นะครับท่านไคโอแทบจะไม่มีบทบาทแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยโกคูนะครับก็ไปฝึกฝนนะครับกับวิสแทนนะครับจึงทาให้ลดบทบาทความสําคัญของท่านไคโอไปในปัจจุบันนี้นะครับท่านไคโอเนี่ยถ้าเอาแต่ว่าเป็นเฉพาะมังงะเลยนะครับพี่แกเนี่ยแทบจะไม่ได ออกมาเลยนะครับส่วนในอนิเมะที่โกคูเนี่ยต้องใช้ดราก้อนบอลในการไปชุบท่านไคโอใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นเน่ยเป็นตอนเสริมนะครับที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบนะแต่ถึงยังไงก็ตามทีนะครับถ้าเราเทียบสเกลกับดราก้อนบอลแซดกับดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับเรียกได้ว่าท่านไคโอเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่ถูกลืมเลือนไปเลยก็ว่าได้มาต่อที่ตัวละครที่8มิสเตอร์โปโปเป็นตัวละครเก่าแก่นะครับตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคแรกแล้วนะครับแต่คุณรู้หรือไม่เละครับว่ามิสเตอร์โปโปนะครับเขาเนี่ยแทบไม่ได้ออกมาเลยนรรใเื่องา ก้อนบอลในหนึ่งภาคเนี่ยจะมีฉากที่เข้าออกเนี่ยมันน้อยมากๆเลยโอเคแหละภาพจําของเรานะครับมิเตอร์โปโปเนี่ยก็คือเป็นคนฝึกให้โกคูตอนเด็กใช่ไหมครับแล้วก็มีฉากที่มิเตอร์โปโปเนี่ยสามารถสู้โกเทนกับทรังนะครับที่เป็นซูเปอร์ไซญ่าได้ด้วยอันนั้นก็เวอร์ไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็นอันว่านะครับเราเห็นมิเตอร์โปโปเท่านั้นเองหรือในภาคซูเปอร์เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับมิเตอร์โปโปเนี่ยแทบไม่ได้ออกมาเลยจึงนับได้ว่ามิเตอร์โปโปเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกลืมเลือนไปในนนนเรรรรื่่่่อออองงาาาากกบบบมตททททีีค9โัััสํห บอลแซดนะครับโกเทนกับทั้งน่าจะเรียกได้ว่าเป็น2ตัวละครนะครับที่โคตรจะพีคเลยนะครับในภาคของจอมานบูแต่หลังจากนั้นนะครับตัวละครพวกนี้นะครับก็ค่อยลืมเลือนไปแล้วก็หายไปนะครับดูได้อย่างง่ายๆเลยนะครับในภาคซูเปอร์นะครับตัวละครทั้ง2คนนี้นะครับแทบไม่มีบทบาทหรือได้ออกมาต่อสู้เลยแม้แต่น้อยนิดทั้งที่2ตัวนี้มีพลังที่เยอะและมหาศาลมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตอนฟรีเซอร์มาบุกโลกนะครับทั้งกับโกเทนก็ไม่มีส่วนร่วมเลยหรือจะเป็นในศึกประชันพลังนะครับที่ทั้งกับโกเทนเนี่ยยังไง ลังมันเยอะมากๆเลยนะครับแต่โกคูไม่เลือกเอาไปนะครับทั้งที่จักรวาลจะต้องสลายไปนะครับถ้าหากพวกเขาพ่ายแพ้นะครับการที่เอาตัวละคร2ตัวนี้ไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะติดเล่นกันสักหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ได้จะเป็นผลดีกว่านะครับในการเอาตัวละครกี้ไปนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับตัวละคร2ตัวนี้ก็ไม่มีวี่แววหรือทีท่านะครับที่พวกเขาเนี่ยจะมีบทบาทได้เลยในเรื่องราค้นบอลมาที่คนที่10คนสุดท้ายเดนเดเดนเดในดาค้นบอลภาคแซดเรียกได้ว่าบทบาท เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพวกโกคูนะครับหรือเป็นบุคคลนะครับที่ทําการสร้างดราก้อนบอลขึ้นมาแต่ในดราก้อนบอลซูเปอร์ก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าเดนเดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่บทบาทเนี่ยหายไปเลยนะครับจนเรียกได้ว่าตอนนี้หลายต่หลายคนนะครับก็น่าจะลืมเลือนไปแล้วแหละครับว่าเดนเด้เคยมีหรือเปล่าในเรื่องดราก้อนบอลแต่ว่านะครับตัวละครเดนเดเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับว่าในอนาคตนะครับก็น่าจะมีบทบาทที่มันมากกว่านี้นะครับเหมือนที่เขาเคยมีในอดีตทั้งหมดนี้นะครับก็คือ1 0ตัว ตัวละครนะครับที่ถูกลืมในเรื่องราค้อนบอลนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีมากกว่านี้นะครับตัวละครเล็กๆน้อยนะครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยผมเอามาแค่10คนเท่านั้นนะครับก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวละครที่มันตายไปแล้วนะครับผมก็ไม่นํามาใส่นะครับเพราะว่ามันตายไปแล้วมันก็ไม่น่าจะสามารถกลับมาได้และสําหรับบางตัวละครนะครับแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนะครับก็มีโผล่มาบ้างอย่างยำชาใช่ไหมครับบางคนก็คงจะมาทวงว่าไหนบอกว่าเป็นตัวละครที่ถูกลืมไงล่ะมั่วนี่หว่าไม่ได้ถูกกลลืมมนี่่่็เาาะบอยแตตววัคร เหล่านี้เมื่อก่อนเขามีบทบาทมากๆในเรื่องราคนบอลนะครับในปัจจุบันเนี่ยพี่แกเนี่ยบทบาทก็แทบไม่มีเลยนะครับมีแต่ความฮาอย่างเดียวนะครับสหรับตัวละครอย่างยำช้านะครับและแน่นอนแหละว่าหัวคลิปนะครับผมไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้หมดนะครับก็เป็นนั้นว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็น่าจะรู้จุดประสงค์นะครับในการนําเสนอนะครับก็เป็นนั้นว่าดูเอาความมันความสนุกละกันนะครับไม่พอใจก็ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจนะว่ามันไม่สามารถชอบได้ทุกคนนะครับก็เป็นนั้นว่าอยากให้ทําคลิปนะครับนำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มา รหรือมีตัวละครตัวไหนที่อยากจะนําเสนอก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับและเหมือนเดิมนะครับใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็น o o k Fanpage ผม over review ฝากกดติดตามด้วยสําหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ